เซเลฟ เซเลฟอยู่ที่ไหน นั่น
นัทสึ
เกล ถอยไป
นี่นายเป็น อี เอ็น ดี มาตลอดเลยเหรอ
อย่ามาขวางฉัน
ตอบฉันมานัทสึ
ฉัน กำลังจะไปกำจัดเซเลฟ ฉันต้องฆ่าเซเลฟ
ฉันคิดว่าเราสองคน คงมาถึงทางตันแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันต้องฆ่าเซเลฟ
ปีศาจจากหนังสือของท่านเซเรฟ เป็นเครื่องมือที่ฝ่าบาทสร้างขึ้นเพื่อฆ่าตัวของเขาเอง การที่เขาไม่สามารถตายได้ทำให้เขาทรมานอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงพยายามสร้างปีศาจที่มีพลังมากพอที่จะฆ่าเขาได้ การสร้างขั้นสุดท้ายของเขาก็คือ อี เอ็น ดี Ethereus นัสึดากุนิว น้องชายของฝ่าบาทและปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ปีศาจจากหนังสือของท่านเซเรฟนั้น จะมีสัญชาตญาณที่แปลกประหลาดออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าท่านเซเรฟ
ต้องตาย
ไม่อยากเชื่อว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดจะอยู่กับฉันมาตลอด
ถอยไป
พ่อแม่ของฉัน อูล ทุกสิ่งทุกอย่าง นายปีศาจจากหนังสือของเซเรฟ พรากทุกอย่างไปจากฉัน แม้แต่จูเบียว
ฉันบอกให้ถอยไป
แต่ไม่ต้องกังวลไปนะสึ ฉันจะเป็นคนหยุดนายเอง
อย่ามาขวางทางฉันเกลย
เฮ้ย
ไม่มีใครหยุดฉันได้ ลูซี่ เฮ้ย ลูซี่ เฮ้ย ทำไมถึงนิ่งไปอะ ลูซี่ ลูซี่ ไม่มีใครหยุดฉันได้
ฉันคนนี้จะหยุดแกเองและจบชีวิตของแกซะ เฮ้ย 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 ฉันจะหยุดนายเอง นัทเซ
เกล
นัทเซ
พวกนายทั้งสองคนนะ กำลังทำอะไรกันอยู่
เอลซ่า น้ำตานั่น